มันไม่ใช่ของฉันนะ เอาคืนไปนะของเรานะ
อาจารย์คะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะไข่มุก ลุกจากโต๊ะทำไม
ก็ไข่มุกกันสิคะเขาขอลอกข้อสอบหนู แต่พอหนูไม่ให้เนี่ยเขาก็เดินมาหาเรื่องที่โต๊ะเลยค่ะอาจารย์
ไข่มุก ทำอย่างที่ไอซ์เขาว่าหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะอาจารย์ข้อสอบนี้มันเป็นของหนูค่ะ
มันจะเป็นของเธอได้ยังไง ชื่อในข้อสอบก็เขียนอยู่เนี่ยต้องเป็นชื่อฉัน มันจะเป็นของเขาได้ไงคะอาจารย์
เอาล่ะทุกคนพอละ รีบก้มหน้าก้มตาทำข้อสอบของตัวเองซะ อีก5 นาทีก็จะหมดเวลาละ ส่วนเธอ ไข่มุก เธอทุจริตในการสอบนะ วิชานี้ ครูจะให้เธอตก ถ้าคราวหน้าเธอทำอีกครูจะปรับตกทุกวิชา
อาจารย์คะฟังหนูก่อนนะคะหนูไม่
ออกไปจากห้องสอบได้ละ
ได้ลอกข้อสอบเพื่อนจริงๆค่ะ
ออกไปจากห้องสอบ เอาล่ะหมดเวลาทำข้อสอบละ วางปากกาแล้วเอาข้อสอบมาส่ง
อาจารย์คะ หนูว่าเรื่องไข่มุกอะ อาจารย์ควรปรับตกทุกวิชาเลยนะคะ ก็มันเป็นกฎของคณะเราไม่ใช่เหรอคะ หนูว่าอาจารย์ทำแบบนี้มันไม่แฟร์สำหรับทุกคนนะคะ
ไข่มุกเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร ครั้งนี้เขาอาจจะทำผิดพลาดไป การที่ครูไปปรับเขาตกทุกวิชา มันก็เท่ากับว่าไปทำลายอนาคตเขานะ เรื่องนี้ ครูตัดสินใจเอง เธอออกไปได้ละ
ค่ะ แหมแหมแหมแม่คนเก่ง เห็นว่าโดนจานจับได้เรื่องทุจริตเหรอจ๊ะ
เก่งแบบนี้เนี่ย ต้องดูในกระเป๋าหน่อยแล้วมั้ง ว่ามีอะไรบ้าง
ค้นเลย
มานี่
อุ๊ยอย่านะ อุ๊ยขอโทษนะ ขาดเลยอ่ะ
เอาของเราคืนมาแล้วโอ๊ย
ค้นหน่อย ดูหน่อยสิ
ทำอะไรกันอะ
เปล่านะคะอาจารย์ พอดีพวกหนูก็แค่มาแนะนำไข่มุกอะค่ะ ว่าอย่าลอกข้อสอบใครอีก
สอบเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปได้ละมายืนทำอะไรกันอยู่อีก ส่วนไข่มุก อยู่ก่อนนะครูมีเรื่องจะคุยด้วย
ขอตัวนะ บ๊ายบายนะมุก
บายนะ
ครูไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าเด็กที่เรียนดี แถมยังได้ทุนมาตลอดทุกปีแบบเธอเนี่ย จะลอกข้อสอบเพื่อน มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
ช่างมันเถอะค่ะอาจารย์
งั้น บอกความจริงครูมาสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะครูไม่เชื่อหรอกนะ ว่าเด็กที่เรียนดีแบบเธอจะทำข้อสอบของครูไม่ได้อะ
มันไม่มีอะไรหรอกค่ะ หนูเป็นคนลอกข้อสอบเอง
ไข่มุก บอกครูมาเถอะ เธอโดนเพื่อนแกล้งใช่ไหม บอกครูมาซะดีๆ ครูจะได้ไปจัดการไอ้พวกนั้น
อาจารย์ไม่ต้องไปทำอะไรพวกเขาหรอกค่ะ เรื่องมันจบไปตั้งนานแล้วอ่ะ ขอตัวนะคะ
นี่ไข่มุก มานี่ จะรีบไปไหนเหรอ
ฉันต้องรีบกลับบ้าน
จะรีบกลับไปไหนล่ะ อยู่คุยกับฉันก่อนสิ
แล้วเธอต้องการอะไรอีกอ่ะ ฉันก็ทำตามที่เธอสั่งหมดแล้วนะ ตอนนี้ฉันก็สอบตกแล้วด้วยอ่ะ แค่นี้ไม่พอใจอีกเหรอ
จริงๆ แล้วเนี่ย มันก็เหลืออีกตั้ง2 วิชานะไข่มุก เธอลืมเหรอ
ขอโทษนะไอซ์ฉันทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว ถ้าอาจารย์จับได้อ่ะ ฉันต้องโดนไล่ออกแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวสิ แล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะ เธอลองเอาไปนับดูก็ได้นะ มันมากกว่าเงินเดือนพาร์ทไทม์ที่เธอทำทั้งเดือนอีกนะ
ก็ได้ แต่แค่2วิชานะ
แค่2วิชาเนี่ย ก็ทำให้เกรดฉันถึงเลข3แล้วล่ะ อย่าลืมทำนะ
ไข่มุก มีอะไรจะพูดกับครูไหม
ไม่มีค่ะ
คิดดูดีๆนะ ไม่มีจริงๆหรอ แล้วเงินนั่นมาจากไหน?